สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เฉลยชัด เบอร์หนึ่ง โบนันซ่า คุณปู่ไพวงษ์ เตชะณรงค์ตอบชัด ใครคือเบอร์หนึ่ง โบนันซ่าเขาใหญ่ ยิ่งโตยิ่งฉายแววความสวยสำหรับน้องปีใหม่เอวารินเตชะณรงค์ ลูกสาวแอปทักษอร และอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์ หลายคนอาจจดจำภาพน้องปีใหม่ในลุคของสาวน้อยตัวเล็กๆ ปัจจุบันต้องบอกเลยว่าน้องปีใหม่โตขึ้นเยอะแถมยังสวยตามรอยคุณแม่แอฟอีกด้วย แอปทักษอรทำหน้าที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่กับลูกสาวเพียงลำพัง แต่ก็ไม่ได้ตัดขาดความสัมพันธ์กับครอบครัวฝั่งอดีตสามี แอปยังส่งลูกสาวไปบ้านเตชะณรงค์ในทุกๆวันหยุดสุดสัปดาห์ ทำให้น้องปีใหม่สนิทสนมกับทางด้านคุณพ่อสงกรานต์ด้วย ล่าสุดคุณปู่ไพวงษ์ออกมาโพสต์รูปภาพของลูกชายสงกรานต์และหลานสาวน้องปีใหม่ เป็นภาพของทั้งสองคนขณะกำลังขี่จักรยาน ระบุข้อความว่า ปั่นปั่นปั่น พ่อปั่น ลูกปั่น ที่เขาใหญ่ ต่อมาชาวเน็ตรายหนึ่งคอมเมนต์กลางอินสตาแกรมเอาไว้ว่า ใครคือนายใหญ่แห่งโบนันซ่า คุณปู่คงต้องตอบแล้วค่ะ ด้านคุณปู่ไพวงษ์ตอบกลับเป็นภาษาอังกฤษว่า ปู่ number one ปีใหม่ number two คอมโม number three โอเคนะครับ Don't ask this silly questions anymore please โดยชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อโพสต์ดังกล่าวด้วยว่า ขอบคุณและชอบคำตอบของคุณปู่ คุณปู่คือบอสใหญ่แห่งโบนันซ่าเขาใหญ่ เบอร์หนึ่งคือคุณปู่ รองลงมาน้องปีใหม่ และน้องโคโมสายเลือดของคุณปู่ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ